สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการใช้โปรแกรม QM for Windows การคำนวณหาปริมาณการสั่งซื้อสินค้าประหยัดสุด โจทย์ให้มาค่ะ ร้านค้าแห่งหนึ่งสั่งซื้อสินค้าในราคาหน่วยละ 250 บาท ในปีหน้าคาดว่าจะมีความต้องการวัตถุดิบจำนวน 800 หน่วย ค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อสินค้าแต่ละครั้ง 400 บาท ค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาคิดเป็น 15%นะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำในโปรแกรมกันเลยค่ะ เข้าโปรแกรมมาแล้วให้เรากดตรงโมดูลค่ะ จากนั้นเลือก Inventory ค่ะ แล้วกด New จากนั้นเลือก EOQ อันแรกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดโอเคนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูก่อนว่าความหมายที่เราต้องใส่คือมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ Demand หรือตัว D หมายถึงความต้องการของสินค้า 2. Set up ordering cost หมายถึงค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อสินค้าในแต่ละครั้งค่ะ 3. Holding carrying cost หมายถึงค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษา 4. Unit cost หมายถึงค่าใช้จ่ายต่อหน่วย 5. Order quantity หมายถึงความต้องการของสินค้าค่ะ อย่างแรก Order ใส่ไปที่ 800 ค่ะ ตัว D ใส่ไปที่ 800 ค่ะ ตัว S ใส่ไปที่ 400 ค่ะ ตัว H ใส่ไปที่ 15%ค่ะ Unit Cost ใส่ไปที่ 250 ค่ะ ใส่ครบแล้วให้เรากด Solve ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจะขึ้นตารางให้เราดูว่ามีความหมายอย่างไรบ้าง อย่างแรกนะคะ Optimum Order Quantity หมายถึงปริมาณการสั่งซื้อสินค้าที่เหมาะสม 2. Maximum Inventory Level หมายถึงปริมาณสินค้าที่สั่งซื้อต่อครั้งค่ะ 3. Average Inventory หมายถึง สินค้าคงคลังเฉลี่ยค่ะ 4. Order per period หมายถึงจำนวนครั้งที่สั่งใน 1 ปีค่ะ 5. Annual Setup หมายถึงค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อในแต่ละครั้งค่ะ 6. Annual Holding Cost หมายถึง ค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษา 7. Total Inventory Cost หมายถึง ค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อแต่ละครั้ง บวกด้วยค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาค่ะ 8. Unit Cost หมายถึงราคาสินค้าทั้งหมดค่ะ 9. Total Cost หมายถึงยอดรวมราคาต้นทุนในการสั่งซื้อสินค้าทั้งหมดค่ะ
และอันนี้เป็นกราฟที่แสดงการคำนวณหาปริมาณการสั่งซื้อสินค้าประหยัดสุดด้วย EOQ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ การคำนวณหา EOQ ใน QM for Windows ขอบคุณค่ะ